สวัสดีครับ มาคนใส่กุ๊บคือมางามแท้อันนี้ และตอนนี้ครับผู้คนกำลังสารวนวุ่นวายอยู่ครับ ตอนนี้ก็ว้าวุ่นแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรครับพายุมันกำลังมาวือว่า วือว่านะครับ ผู้สาว ขอถามข่าวเนี่ยจักหน่อย มาแต่ไสครับนี่ อำเภอบ้านแพงบ่ปีนี้พ่อคาดว่าสิได้รับรางวัลอยู่บ่พ่อ
ก็บ่แน่คือกันเพราะว่าของอำเภอบ้านแพงมีปีนี้เฮ็ดใหญ่และก็ยาวที่สุด
โอ้โห
ที่ เคยเฮ็ดเรือไฟมาครับ
ตั้งแต่เฮ็ดมา ปีนี้ใหญ่ที่สุดละ
ครับผมเฮ็ดมาสิบสี่ปีปีนี้เฮ็ดใหญ่กว่า
โอ
ทุกๆปี
้สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับลุงปีเตอร์ครับกับรายการเลาะเซาะแซบครับมื้อนี้ลุงปีเตอร์ขอพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อมาเบิ่งเรือไฟจังหวัดนครพนมครับซึ่งเป็นเรือไฟที่ยิ่งใหญ่อีหลีครับปีนี้อยากนำเสนอครับข้างหลังของลุงปีเตอร์เนี่ยครับอันนี้คือเรือไฟก่อนที่เฮาสิไหลนะครับบ่ว่าสิอำเภอโพนสวรรค์อำเภอนาหว้าอำเภอศรีสงครามใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องมื้อนี้นำกันสิบสองลำครับที่สิเตรียมไหลให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าลุงปีเตอร์ก็สิพยายามเก็บเอาให้มันได้หลายที่สุดนะครับพี่น้องเด้อไปติดตามเบิ่งกันนะครับว่าเรือเรือไฟลำใดนะครับมันสิเข้ารอบชนะเลิศนะรับรองว่าปีนี้คักพี่น้องไปติดตามกันครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่อีกลำหนึ่งครับนี่เดินไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้ลุงปีเตอร์เลาะๆไปเบิ่งอันนี้ก็เป็นเรือไฟอีกลำหนึ่งครับซึ่งบ่บอกครับว่าเป็นอำเภอใดต้องทารุ่นกันมาแรงและที่แนมเห็นด้วยสายตาตอนนี้นะครับลุงปีเตอร์เห็นรูปนะครับที่ศิลปินเรือไฟเพิ่นเฮ็ดออกมานี่นะครับนะโอ้สิคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างครับการที่เพิ่นเรียงร้อยเรื่องราวต่างๆนะครับใส่เข้าไปในโครงเรือไฟนะครับซึ่งเป็นม่านไม้ไผ่นะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับลำนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็มองไปไกลๆพุพี่น้องผู้สุดมือลุงปีเตอร์ผู้และยังมีอีกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลำหมดแล้วไปครับเพราะว่าเมื่อแรกนี้นะครับจะมีทั้งหมดน้ำกันนะครับประมาณสิบสองลำครับพี่น้องในช่วงนี้ครับลุงปีเตอร์อยากสีพาพี่น้องนะครับยืนชมวิวทิวทัศน์ฟากแม่น้ำโขงไปพุ่นครับพี่น้องครับภูเขาแต่วิวเฮาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับภูเขางามๆเลยพี่น้องเอ้ยสวยงามอีหลีครับพี่น้องสวยงามอีหลียอมรับเลยครับวิวนี่แบบบาดใจอีหลีพี่น้องเอ้ยและตอนนี้สังเกตเบิ่งครับผู้คนกำลังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับนี่ไหลเข้าสู่บริเวณงานไหลเรือไฟนะครับในห้วงน้ำโขงนะครับเขื่อนเทศบาลเมืองนครพนมครับพี่น้องไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับคาดว่าในบริเวณงานด้านในนะครับลุงปีเตอร์คิดว่าคนน่าสิเต็มบุญละไปนะแต่เฮาก็หวังว่ามื้อนี้เฮาจะมีโอกาสได้พบผู้สาวทั้งไทยและก็ลาวที่เดินทางมาเที่ยวไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมของเฮาครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีกรุ๊ปมาขายนำพี่น้องเพิ่นมีกรุ๊ปมาขาย สวัสดีครับมาคนใส่กรุ๊ปคือมางามแท้อันนี้เพิ่นมาแต่บ้านใดเนาะนี่คือมางามแท้เนาะกรุ๊ปนี่มาแต่ไสครับแม่นี่โอ้กรุ๊ปภูลังกาบ้านแพงเลยบ่จากถ้ำนาคีเลยบ่นี่ห่วยผู้ใดใส่แล้วมันสิบ่โชคบ่หมานแท้บ่ซานะหมานทุกคนเนาะปาดหมานเจ้าหมานนายเด้อพี่น้องเด้อหมานเจ้าหมานนายหมานโชคหมานลาภหมานก้อยไปจังซั่นแล้วเนาะอืมฮะฮะโอ้ยเออเออทั้งติ๊บเข่าทั้งกุ๊บพี่น้องเอ้ยได้การแท้ๆนี่ว่าอยากซื้อไปฝากลุงแม็กเด้เนาะพ่อใหญ่แม็กเรามักกุ๊บหั้นนะแล้วกับผู้สาวใส่กุ๊บก็งามอีกต่างหากนี่นะเบิ่งนี่นะถ้าแฮงใส่ไปแฮงคือบ่านี่โอ้ยเด้งามเด้อันนี้สาวบ้านใดบุนะครับนี่งามแท้งามว่าพี่น้องตอนนี้ผู้คนก็กำลังไหลหลุดๆๆย่างต่อกันปานปวกพี่น้องเอ้ยนี่หลายขนาดเลยคนก็ได้สวัสดีครับนี่เครื่องประเทศเพิ่นว่าเดินทางมาจากวัดนครพนมเฮาตอนนี้นะครับป้าทิโทพี่น้องเอ้ยก็ที่ที่หลายคักเนี่ยอยู่ดอกครับนี่นะเออระวังเหยียบตีนกันเด้อโอ้ยมันจะบ้านใดนี่แม่อำเภอนาทมบ่นี่นะปาดหอบสาดหอบหมอนมาพร้อมขาดแต่ผ้าห่มเนาะพี่น้องเอ้ยแน่นอนขนาดปาดใส่รถอยู่มาพร้อมกับมีพี่น้องเอาได้การอำเภอนาทมก็มาแล้วนะครับยังเหลืออำเภอใดอีกเข้าไปสอบถามเมืองกันแล้วกันครับพี่น้องครับนี่นี่เพิ่นมากันนี่หลุดลัดหลุดลัดหลุดลัดมาละยังพากันซื้อมั่วกันอยู่ดิครับพี่น้องมาถึงเวลาที่เราจะต้องลองท้องก่อนเดินทางเรือไฟถ่าเราอยู่นะครับเราต้องลงไปในเรือบ่มื้อนี้ <laughs> แวะมานี่ครับใส่ของกินจักบาทหนึ่งครับพี่น้องนี่เขาห้องว่าหยังบุนี่เกี่ยวบ่นี่ฮะฮะเกี๊ยวเนาะโอ้บ่แม่นเกี๊ยวเด้อครับเกี๊ยวเด้อนี่เด้อ <laughs> รับรองว่าแซ่บนัวหัวม่วนเลยล่ะครับพี่น้องนี่อุ้ยนี่นี่นี่อืมแซ่บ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 กรอบขนาดอืมแซ่บเลยพี่น้องเด้อเบิ่งเรือไฟไปพร้อมกินไปนำได้การนี่ครับพี่น้องประชาชนคนไทยเฮานะครับรวมถึงชาวต่างชาติทั่วโลกนะครับเดินทางมาขอนกันอยู่นี่แหละครับนี่เบิ่งเรือไฟจังหวัดนครพนมครับพี่น้องโอ้ยพุ่นนะโอ้มีฮอดพารามอเตอร์มาบินโชว์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยว้าว นี่คือช่องทางของการขึ้นลงนะครับของศิลปินเรือไฟครับพี่น้องครับ มีบันไดเอาไว้ให้ศิลปินเรือไฟขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นอยู่นี่
ครับ
รูปหล่อขนาดไหนศิลปินเรือไฟเฮานี่
ครับ
ท่านบ่ใส่หมวกนี่เบิ่งเอานี่ อันนี้เรือไฟบ้านแพงเนาะ
ครับผม
เรือไฟบ้านแพงครับและนี่คือเชือกที่เพิ่นมัดเอาไว้ดึงตะเกียงขึ้นไป
ครับคือเกียง
ไฟพระราชทาน
ครับผม
ตะเกียงดอกแรกนะครับที่ขึ้นไปห้อยอยู่หันก่อนหมู่ก็เริ่มจุดอันแรกทางเทิงสุดหมู่หันเนาะแม่นบ่
ครับผม
นี่พี่น้องนี่ตะเกียงสิจุดนี่อันแรกเลยนี่
ผมคือคนที่
และนี่คือโฉมหน้านะครับของหนุ่มล่าสวัสดโว้ยบ่แม่นครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้รับมอบหมายให้ขึ้นไปจุดตะเกียงดอกแรกบ่ครับไป
ไป
โอ้ไฟพระฤกษ์เลยบ่ไฟพระราชทานนี่เนาะอันนี้คุณคุณพี่นี่ชื่อว่าจังไดครับผม
สวัยศรีรอดครับ
สวัยศรี
ศรีรอดครับ
ศรีรอดนะครับอยู่บ้านหยังครับนี่
อ่าบ้านแพงครับ
บ้านแพงเลยบ่
ไป
โอ้ได้รับหน้าที่เป็นผู้จุดตะเกียงดอกแรกดวงแรก
ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้
ครับ
และตอนนี้ลมกำลังมาอย่างหนักเลย
ครับ
คาดว่าเฮาใส่ตะเกียงเฮาสิเป็นมีปัญหาบ่นี่ครับนี่
น่าจะมีปัญหาครับถ้าถ้าฝนครับ
ถ้าฝนตกนี่มีปัญหาแน่นอนเป็นบ่
ครับครับ
เฮาสิบ่ได้ขึ้นไปมัดไปคุ้มไว้บ่
มันก็มีส่วนหนึ่ง
มีถุงซุบไว้อยู่โอ
ไม่ไม่ทั้งหมด
้ ก็บ่ถือว่าทั้งหมดเนาะแต่ว่าก็มีส่วนที่สิมีความเสี่ยงจักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับ
อ่า ผมยังเยอะครับ
เยอะเลยครับตอนนี้เพราะว่าทราบมาว่าตอนนี้นะครับมีโทรศัพท์จากในอากาศยานนะครับบอกว่าตอนนี้มีพายุกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับเรือไฟของเฮานะครับซึ่งก็ได้มีการโทรศัพท์ไปเจรจากันแล้วครับว่าให้ไปทางอื่นซะก่อนอย่าฟ้าวมาเพราะว่างานไหลเรือไฟกำลังสิเริ่มแล้วไปพัดไปไกลๆเลยพุ่นละเมืองสกลพุ่นเด้อเออพี่น้องโอ้ลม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 พี่น้องเอ้ยลมแห้งขนาดครับเออทั้งพายุทั้งพยังเราเนี่ยฟ้าเหลื่อมมามาบมือมือมีมีบอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เออจะไหนให้แล้วงานซะก่อนเด้อให้ลูกพี่ค่อยขึ้นไปจุดตะเกียงดอกแรกซะก่อนแล้วจังค่อยว่ากันมาแรงนี่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
โอเคเอาขอให้โชคให้มานะครับเด้อ
ครับครับ
และตอนนี้ครับผู้คนกำลังสารวนวุ่นวายอยู่ครับตอนนี้ก็ว้าวุ่นแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรครับพายุมันกำลังมาวือว่าวือว่านะครับต้นไม้ก็ปีดปืดเรื่องเงื้องละง้างแล้วครับพี่น้องครับนี่ผู้สาวก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวละบัดที่นี่เออหมักโป่งก็พ่อหมักโป่งบัดนี้เอาเออโอ้คุณแม่คนสวยกำลังจะซื้อหมักโป่งเลยนี่นะเออฝนก็สิมาลูกก็จะได้หมักโป่งบัดนี้เอา <laughs> เออป๊าดที่โชพี่น้องเบิ่งดูคนก็หลายพี่น้องเอ้ยย่างโยย่าโยย่าอยู่โอ้ นี่ล่ะผม พายุก็กำลังมา ลมฝนก็กำลังมา ผู้คนกำลังไหลคือกัน เออ เบิ่งเอาโลดบาดนี้พี่น้องโอ้ เบิ่งติล่ะ คนก็กำลังไหลมาคัก เขามาเบิ่งเที่ยวบุญ ออกพรรษาไหลเรือไฟครับพี่น้องครับ ลุงปีเตอร์ปักหลักอยู่ที่เรือไฟบ้านแพง นะครับบ่ได้แอบเชียร์ได้ครับเด้อ แต่ก็หวังว่านะครับสิได้รางวัลนำเขาอยู่บ่น้อสะดอกจอบอยู่ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือ โฉมหน้านะครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยที่เดินทางมาเที่ยว ไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมของเฮาครับพี่น้องครับนี่ กำลังไหลเข้าไปในเมืองลุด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 ย่างต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยคักพี่น้องเอ้ยคัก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  คนหลายคนหลายคนหลาย นี่คือบรรยากาศเรือไฟครับ เวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครับตอนนี้นะครับ มีพายุฝน กำลังพัดมาอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงพอสมควรครับพี่น้อง เบิ่งจากลมนะครับ ลมฝน ฟ้าฮ้องหึมๆเลยพี่น้องเอ้ย ป๊อดโทษพูดนะเดี๋ยว ฟ้ามืดมัวดินมาเลยครับพี่น้องครับ ลมแห้งขนาดตอนนี้ ลมบักแห้งเลยพี่น้องเอ้ยป๊อดพูดนะพัด พัดลุงปีเตอร์จนสิอยากหงายหลัง พี่น้อง ผู้สาว ขอถามข่าวเนี่ยจักหน่อย มาแต่ไสครับนี่ อำเภอบ้านแพงบ่ ป๊อดมาหลายบ่มื้อนี้ มาจากคน อุ้ย พากันมาจากคนมื้อนี้มาเที่ยว หกคน โอ้ เอารถหยังมาหั่น รถเก๋ง พากันขี่รถเก๋งมาหกคน มากับพ่อกับแม่นำบ่โอ้ แล้วปีกายนี้ได้มาบ่ บ่ได้มา มาปีแรกบ่นี่ โอ้ เออ มาปีแรกพี่น้องเอ้ยเออ คุณอันผู้มานำกับหัวจน เออคักอยู่ดอก น้องชื่อว่าหยัง ฮะ น้องขิม อือ น้องขิมจากอำเภอบ้านแพง ปีนี้เป็นปีแรกหรือบ่หรือว่ามาอยู่ ปีแรกเลยบ่มาเบิ่งไหลเรือไฟนี่ฮะ ว่าง่ายๆว่าอยู่อำเภอบ้านแพงเนี่ยมาเชียร์เรือไฟเจ้าของนี่บ่ โอ้ คิดว่าเรือไฟของน้องขิมนี่สิชนะบ่ปีนี้ บ่อยากให้เรือไฟของเจ้าของชนะแม่นบ่ โอ้ได้การได้การน้องขิมบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นมาเที่ยวเรือไฟนะครับเป็นตาแพงได้นะครับตัวจริงเพิ่นน่าฮักน่าฮักเลยครับ เออมาเที่ยวเรือไฟจังหวัดนครพนมเฮาเอาเดี๋ยวเฮาสิพาไปย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นจังไดเนาะครับเนาะไปเลาะนำกันเนาะ โอ้พี่น้อง อันนี้ศิลปินเรือไฟพากันลูมขึ้นมาแล้วเด้ ห่วยเป็นได้ใดเป็นได้ใด ห่วย ฟองมันแห้งโพดบ่ เออ ย่ามันปึ๊บลงมาบ่ ห่วยเป็นไปได้เลยเนาะ บ่แน่ได้เนาะลมมันแห้งคักปานนี้พี่น้องเอ้ย เหือไฟเฮาพี่น้องเอ้ยลมแห้งขนาดเลยนี่ครับพี่น้อง เหือไฟบ้านแพงครับคักขนาด เป็น สิ่งมหัศจรรย์พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเบิดเรือไฟเบิดลำนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามีรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบหรือบ่นะครับยังบ่แน่ใจ ยังมีแสงส่องลงมาให้เห็นเป็นเหลืองๆใสๆกว่าหมู่ครับพี่น้องครับเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของรายการของเฮาตอนนี้เลยครับพี่น้อง เบิดลำนะครับมืดอือคือเบิดเลยแต่มีแสงแดดส่องลงมาหม่องนี้พอดีเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับว่ามีแสงแดดส่องลงมาใส่ตรงรูปในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับพี่น้องโอ้มหัศจรรย์คักแน่เด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้อันนี้คุณพ่อยังครับนี่
ผม คุณพ่อรังสฤษดิ์บุญทรัพย์
ครับผม
ครับกำนัน
เป็นท่านกำนันเนาะครับเนาะ
ครับเป็นกำนันตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพง
ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงว่าไงว่าเข้ามากับเรืออำเภอบ้านแพงบ่ครับนี่
จังหวัดนครพนม ครับ ครับผม
โอ้ ครับ
ครับผม
เป็นผู้ว่าง่ายศิลปินเรือไฟ
ครับการออกแบบออกสเกลนะครับก็ออกมาออกมา
ครับผมของอำเภอบ้านแพง ครับ ตอนนี้ สืบสานรักษาต่อยอดหลักกระทรวงพระเจริญนี่คือในเรือของเรา
ในเรือของเราครับ
อันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรือของเรามาแรงนี้
ครับนี่มันเป็นอัตลักษณ์ของ อำเภอบ้านแพงครับ
ครับผม
อยู่ในภูลังกามีอย่างแน่นะครับ
โอ้ครับ
สืบสานวัฒนธรรมของ ไอ้ภูลังกา
ครับผม
ของอำเภอบ้านแพงซึ่งมี นาคีนาคา
อืม
นะครับ มาอยู่นี่คือนาคีนาคากองข้าวสีบุญเนาประกอบด้วยนะครับแล้วก็มีหนุมาน
ครับ
ที่ แต่ก่อนก็จะมี มาเอายาสังกรณีที่ภูลังกา
โอ้จังเขาจังห้องมาพูดลังกาเนาะพ่อ
ที่พระ ครับภูลังกา
ครับผมเรือของเขานี่ความยาวเท่าไหร่ครับพ่อ
ความยาวหกสิบเมตรครับ
หกสิบเมตรความสูงเลยครับ
ความสูงยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตร
ครับ
ใส่ตะเกียงจักดวงครับนี่
ใส่ตะเกียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้าดวงเลยประมาณนี้ผมว่าหมื่นสาม
โอ้แล้วศิลปินเรือไฟที่สิขึ้นไปจุดเรือไฟมาแรงนี่นี่จักคนครับจักชีวิต
มือแรกนี่คือว่าห้าประมาณห้าสิบ
ห้าสิบชีวิตเลยอยู่บนเรือไฟ
ครับ อยู่บนเรือไฟ
ควบคุมดูแลเรื่องไฟเรื่องฟืนนี่ละ
ควบคุมดูแล ครับผม
โอ้ ได้การและปีนี้พ่อคาดว่าสิได้รับรางวัลอยู่บ่พ่อ
กับบ่แน่คือกันเพราะว่าของอำเภอบ้านแพงมีปีนี้เฮ็ดใหญ่และก็ยาวที่สุด
โอ้โห
ที่ เคยเฮ็ดเรือไฟมาครับ
ตั้งใจเฮ็ดมา ปีนี้ใหญ่ที่สุดละ
ครับผมเฮ็ดมาสิบสี่ปีปีนี้เฮ็ดใหญ่กว่า
โอ้โห
ทุกๆปี นะครับ
เอาละพี่น้องเอ้ยมารอลุ้นกันนะครับเด้อ
ครับ
ซึ่งมีทั้งหมดสิบสองลำนำกัน
ครับ
แต่ว่าลุงปีเตอร์เลือกที่สิมา สัมภาษณ์และก็พูดคุยกับคุณพ่อเพิ่นนะครับที่อำเภอบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตอนนี้เห็นว่ามีลมมีฟ้ามีฝนมานำอีกพ่อเนาะ สงสัยสิมาให้โชคให้ลาภแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่ ให้โชคให้ลาภละของคน
เอาขอให้โชคให้หมานเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
นี่คือเรื่องราวของเรือไฟนะครับ พี่น้องป้องปายเฮาก็กำลังเดินทางโอ้ยพี่น้องเอ้ยลมหะนะอืออือลมกับบึมบัมบึมบัมมาครับเรือไฟเฮาสิเป็นจังไดมารอลุ้นกันเด้อครับเด้ออันนี้ซอยกันจับไว้นะครับ เพื่อสิบ่ให้รูปของเฮาปีนไปพี่น้องเอ้ยขออนุญาตด้วยครับเด้อโอ้นี่ครับนี่ทีมงานจูดนะครับเริ่มเคลื่อนย้ายการจูดไปแล้วครับพี่น้องโอ้โหคือมาสวยงามแท้ละบัดที่นี่ก็ได้ป้าที่โทษคุณนะก้อนขี้ฟ้าก้อนบักใหญ่นะครับกำลังเรียบเรียงมาครับพี่น้องครับนี่สุดยอดกันไปเลยทีเดียวครับอืมเอามาลุ้นกันเมื่อแรงนี่เป็นยังไงเออเสียงฟ้ามาละนี่พี่น้องอันนี้คือตะเกียงนะครับตะเกียงอันแรกดวงแรกที่สิจูดขึ้นไปครับนี่ห้อยอยู่นี่นะครับเป็นตะเกียงพระราชทานนี่นะครับนี่กำลังเตรียมไว้แล้วนะครับพี่น้องรอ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 อ่าทางพุ่นกับพ่อแห้งทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นพี่น้องกูเอาลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันมาแรงนี่ครับโอ้ยคนพากันลูมไปแล้วพี่น้องเอ้ยเออหนีฝนหนีฝนพี่น้องเพิ่นพากันหนีฝนคุณนะเออได้บักโป่ง <laughs> ได้บักโป่งได้ขนมพากันเมื่อละบ่นี่เหรอ
หาหลบฝนจ้า
หาหมองลบฝนแล้วเนาะปาที่โทเออพี่น้องเอ้ยเออผู้บ่าวบ้านไหนนี่
บ้านช่องเมกครับ
ฮะ
สกลนครครับ
สกลนครพูนะปาที่โทผู้บ่าวเมืองสกลได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เดินทางมาเที่ยวมาจากคนมื้อนี้มาห้าคนบ่
ครับ
หัวขี่เครื่องบินบ่มานะ
คือรถยนต์มาครับ
ขึ้นรถยนต์มาดิโอ้ยผู้บ่าวเอารถยนต์มาสัมพ่อฝนตกแล้วเห็นว่าก็ได้เนาะเอาขอให้ม่วนๆไหลเรือไฟเด้อ
ครับ
ครับผม
ฝนตกห้ำแล้ว
ม่วนๆเดี๋ยวก็เศร้าแล้วดิใกล้จะได้เวลาจุดเรือไฟแล้วครับพี่น้องครับสำหรับค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนมนะครับนี่ครับพี่น้องประชาชนก็มายืนรอในการที่สิรับชมเรือไฟกันล่ะครับพี่น้องโอ้บั้งไฟพญานาคบ่พี่น้องนี่ มื้อนี้มีอุปสรรคจักหน้อยหนึ่งแหละครับพี่น้องในช่วงหัวค่ำนะครับก่อนที่สิถึงเวลามีพายุมาพี่น้องเอ้ยคือคือมาเบิดแห้งเลยเบิ่มมาบาดหนึ่งเจ้าหน้าที่เฮาก็สิทุลักทุเลจักหน่อยในการจุดนะครับนี่เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมไฟแล้วไฟดวงแรกนะครับพี่น้องครับไฟดวงแรกได้ไหลขึ้นไปแล้วครับไฟดวงแรกของเรือไฟอำเภอบ้านแพงนะครับพี่น้องไฟพระฤกษ์นะครับถูกส่งขึ้นไปนะครับอยู่บนยอดเรือนะครับกำลังไหลขึ้นไปครับนี่พี่น้องนี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ลุงปีเตอร์นะครับอยู่ในสถานการณ์ของการจุดเรือไฟแล้วครับนี่กำลังเริ่มจุดกันแล้วครับพี่น้องติดตามกันครับว่าสีงามสำใดครับพี่น้องครับไป